นี่ไง ปูไข่ดองเกาหลีโตโหด แต่ตัวเองท้องไง กินไม่ได้
อืม
โอ้โห
ไข่แม่งยังใหญ่อะ
ดูไข่เลย
ดูดีคนน่ากินเลยอ่ะ
ไข่แม่งโหดเกิน
อืม
โอ
ก็ทร้มานเมียกูเกินไป
ไม่เป็นไรกินได้เลย
คุณแม่ท้องคุณแม่กินไม่ได้ครับ
โอ้
เดี๋ยวพี่ติ๋มป้อน
ไหนอะ
นี่ไงเอาไข่ตุ๋นให้เมียกินไง
เออกินได้แค่ไข่ตุ๋นเออ
นี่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 
แต่มันไม่อร่อย
ไม่ต้องแต่คนอยากกินเลย
มันไม่อร่อยมากหรอก
มันร้อนพยายามกินสาหร่ายให้เยอะ
เออใช่มีประโยชน์
ทะเลน้ำลึก
เออ
ต้นกูเอาทะเลน้ำตื้นไปก่อน
เออ
โอ้ก็น่ากินเลยอ่ะ
โห
แม่ขอดมอย่างเดียวได้ไหม ขอแค่ดมอ่ะ
อ่ะ
ดมอย่างเดียวแหละ
อาดมอ่ะ
อร่อยแบบ
โอ้โห แล้วตัวปูมันตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่กู อร่อยแบบโอ้ยตกตกตก้
โอ ย โอ้โห
อ้าว
อร่อยปะรสชาติเป็นไงบอกเลยดิ
สุดยอด
อยากให้คุณแม่กินเลย
คุณแม่กินไม่ได้ ล
very good
เอูอ
ก